สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยนะคะ ปิยสมากิรสถานนท์นะคะ อันนี้เป็นเฟซส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะไลฟ์ทั้งในเฟซส่วนตัวแล้วก็ในเพจเนาะ เพจแอนออมทอง แล้วก็ ตัวแทนโบตาพีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน อินสตาแกรม นะคะทุกคนก็ชื่อนะคะ ชื่อ Facebook ก็คือปิยสมาปุ้ยกิรสถานนท์นะคะ อ่า ไลน์นะ ไลน์นะทุกคน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า อันนี้โทรได้โดยตรงกับ แอดไลน์นะคะ คือที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าปุ้ยเอาไปลงใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็มีเมื่อวานนะคะ มีคุณลูกค้าขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะคะ ที่แอดมา แล้วก็บอกว่าตามมาจาก YouTube สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะนะคะ คือลูกค้าน่ารักมาก ลูกค้าบอกว่า เออ ตามมาจาก YouTube นะคะ อัดตีนเลยได้ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้จะอัดสามแคป คือแบบเพลียมาก คือแบบมัน มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันหิว มันโหย มันร่างกายมันไม่มีแรง มันเพลีย มันเหนื่อย มันอยากจะอ้วกด้วยแหละนะคะ เออ ทีนี้ ก็ชงก่อน ชงก่อนหิวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าก็บอกว่ามีโปรอะไรบ้างเนาะ คือติดตามคุณปุ๋ยมานานมาก คุณลูกค้าบอกนะ ติดตามคุณปุ๋ยมานานมาก แต่ว่ายังไม่กล้าเปิดใจ เป็นคุณแม่ลูกสาม หนัก สี่สิบเก้า แต่ว่ามีพุง มีหน้าท้องเนาะ เป็น เป็นภาวะคุณแม่หลังคลอด ปุ้ยก็บอกว่า โอ้ยหนัก สี่สิบเก้า เอง ปุ้ยหนักตั้ง ห้าสิบสี่ แน่ <laughs> เขาก็เลยบอกว่ามีโปรอะไรบ้าง ขอดูบัตรตัวแทนได้ไหม บอกสบายค่ะ สบายเลยค่ะ ปุ้ยมีบัตรตัวแทนที่ถูกต้องตามกฎบริษัททุกสิ่งอย่าง ไม่มีเคยมีการโกง ก็ส่งบัตรตัวเอง ส่งบัตรตัวเอง อ่า บัตรตัวแทนของตัวเองเนี่ย ให้ ให้ดู อ่า ให้คุณลูกค้าดู แล้วก็หน้า Facebook ว่าเรามีตัวตนจริงๆนะ เราไม่ได้ไก่กาที่ไปลงแค่ YouTube เท่านั้นนะคะ ค่ะ เมื่อวานไม่ ไม่ได้กินข้าวกลางวัน เพราะว่ามันไม่ทันนะคะ มันกินไม่ทันไง เพราะว่า อ่า ทำอันนั้นอันนู้นอันนี้ให้ลูก ลูกก็ใช้ แล้วก็บอกเฮ้ย รีบๆหน่อย เพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว เดี๋ยวปุ้ย เดี๋ยวแม่กินข้าวไม่ทัน เราก็อันนั้นอันนี้นู้น พอจะเที่ยงปุ๊บนะ พอจะเที่ยง คือแบบประมาณอีกห้านาทีเที่ยง เราก็เอามะม่วงยัดใส่ปากไปก่อน มะม่วงยัดใส่ปากไปก่อน แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแบบให้ ให้ ให้มันได้เคี้ยวก่อนนะคะ แล้วก็กินพออิ่มอ่ะ เออ แล้วมันกินมากกว่าอิ่มไม่ได้แล้วอ่ะ พออิ่มแค่นั้นนะคะ ทีนี้เมื่อวานก็ได้กินแค่มะม่วงไปลูกหนึ่งตอนกลางวัน เพราะว่าไปกินข้าวสาย ไปกินข้าวประมาณ สิบโมงหรือไงจำไม่ได้นะคะ ทีนี้มันเลยก็ทำให้เราอิ่มนะคะ ทุกคน มันก็เลยทำให้หนูอิ่มไง หนูก็พอเที่ยง ทีนี้เราก็เลยพยายามหาอะไรใส่ปากให้มันแบบว่า เออ ให้มันไม่หิวเยอะนะคะ เพื่อที่ว่าตอนบ่ายเราเตรียมตัวตอนบ่ายที่เราจะต้องหิวแน่นอนนะคะ ก็ตอนบ่าย ตอนบ่ายก็ได้มากินไอ้นี่ กินกินกาแฟที่ไลฟ์สดไป กินกาแฟนะคะ แล้วก็ ประมาณสามทุ่มก็กินไฟเบอร์ไป แล้วตีสองครึ่งลุกขึ้นมาแบบโอ้โหขับถ่ายดีมาก มันแบบมันอัตโนมัติมันเด้งดึงขึ้นมาเลยอะแล้วทีนี้พอไปถ่ายใช่ไหมแล้วก็ตั้งตั้งนาฬิกาไว้ตีสามครึ่งเพื่อที่จะคือกะเวลาเราจะมาออกกำลังกายเราจะมาสวดมนต์อาบน้ำซักผ้าใส่บาตรคือหุงเครื่องหุงข้าวคืออยู่ในหัวไปหมดแล้ว สรุปแล้วพอมานอนนะ มันนอนประมาณตีสามใช่ไหมเฮ้ยมันก็ไปตื่นหกโมง <laughs> โอ้ยปิยสมาอย่าหาทำนะคะ ด้วยความที่ เออ เนี่ยเราไม่ได้กินข้าวกินอิ่มกินเต็มมันมันก็เลยทำให้เราแบบว่าหูมันมันไม่ใช่ว่านอนไม่หลับนะ คือมันหลับไม่ตื่น <laughs> หลับไม่ตื่นเลย เออ อย่าหาทำนะคะ ใครที่กำลังคิดว่าอุ๊ยฉันจะต้อง อดอาหารเพื่อที่จะให้ร่างกายผอมให้ตัวเองผอมมาทุกคน อย่าหาทำนะ เนี่ยเช้านี้มันจะทำให้เราหิวมากแล้วเรากินเยอะ กินเยอะ กินเกิน กินกินไปทดแทนเมื่อวานน่ะ แล้วทุกคนแล้วสมมติว่าร่างกายมันจำว่าเราอะจะเผาผลาญ สองพัน แคลอรี่ต่อหนึ่งวันใช่ไหม แล้วถ้าเราไปอดข้าวอ่ะ เออ อดข้าวอดอาหารมันไม่มีแคลอรี่ไปให้เราเผาผลาญอ่ะ ร่างกายมันก็จะมาจำที่ แล้วอ่ะสมมติว่าอันนี้สมมตินะ ร่างกายมันก็จะมาจำที่เราเผาผลาญแค่พันห้า เออ เราเผาผลาญแค่พันห้าปุ๊บ เราก็อดไปอีก แล้วก็อดอีก อดได้สักประมาณเจ็ดวันเนาะ ร่างกายมันก็มาจำที่เรา คือมันไม่มีอะไรให้เผาผลาญใช่ปะ ไม่มีแคลอรี่ให้เผาผลาญนะ ร่างกายก็จะไปจำว่า อ่า วันนี้เผาผลาญได้แค่ หนึ่งพัน นะ เพราะว่าร่างกายไม่มีอะไรให้เราเผาผลาญ ทีนี้ พอเจ็ดวันปุ๊บ ถามว่าผอมไหม ผอม ผอมนะ แต่วันที่แปด เก้า สิบ อันนี้แล้วแต่ละบุคคลนะ ว่ามีความอดทนได้มากแค่ไหน ถ้าอดทนได้ไม่มาก อ่ะ วันที่แปดเราหลุดล่ะ เราอดข้าวไม่ได้ อดอาหารไม่ได้ล่ะ แต่ร่างกายเรายังไปจำอยู่ที่ เผาผลาญที่ หนึ่งพัน แคลอรี่อยู่ แต่เรากินเกินไปแล้ว เกิน สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยทุกคน เออ ทำ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็น yoyo effect ไงนะคะ นะ เออ อันนี้คือการระบบเผาผลาญพังทำให้เกิดสภาวะ yoyo effect เพราะร่างกายไปจำว่าฉันต้องเผาผลาญแค่ หนึ่งพัน แคลอรี่เท่านั้น เพราะการที่เราอดอาหาร ไม่มีสารอาหารเข้าไป ไม่มีแคลอรี่เข้าไปให้ร่างกายเขา ได้ เผาผลาญนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้ากินตอนท้องว่าง ถ้ากินตอนท้องว่างจะทำให้บางคนมีอาการเวียนหัวจะอ้วกเพราะอะไร เพราะว่า เขาไปขยายหลอดเลือดให้เลือดสูบฉีดนะคะ แล้วยิ่งถ้า กินแบบกินระหว่างวันนะคือเหยาะเหยาะใส่ขวดแล้วก็กินทั้งวันเลยอะจะทำให้คุณนะหิวข้าวมากขึ้น หิวบ่อยขึ้นเพราะอะไร ตัวนี้จะไปเป็นเร่งเผาผลาญนะ เร่งเผาผลาญนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ กินข้าวอย่างตอนเช้าเรากินข้าวอะไรกินข้าวผัดกะเพราเราก็เหยาะไปเลยแต่กินกินข้าวให้เสร็จนะกินข้าวเสร็จปุ๊บเหยาะไปเลยอ่าวันนี้กินทุเรียนอ่ะพอกินทุเรียนเสร็จกินนี้ไปด้วยนะคะแต่วันหนึ่งอ่ะไม่ให้เกินยี่สิบหยดนะคะกะเวลาเอานะกะกะระยะเอานะห้ามกินเกินยี่สิบหยดนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้คุณหิวทั้งวันอืม ชงอ่ะชงกาแฟก่อนนะคะ ใช่ใช่พี่ฝนใช่ค่ะหนูอะหนูอะเข้าใจหนูอะเข้าใจ แบบนี้แต่ สภาวะทางบ้านอะ ใช้กันจังเราก็บอกว่าวันนี้ศีลแปดวันนี้ศีลแปดนะเรากินได้แค่เที่ยงนะไม่ฟังหรอกงกงกแงกงกแงกอะไรกับเราก็ไม่รู้ เออแล้วก็แปลกนะมันเหมือนมันเหมือนไอ้นี่เลยนะพี่ฝนเหมือนเขาอะ แล้วทุกวันพระจะต้องเป็นแบบนี้นะวันอื่นก็ไม่เป็นนะวันอื่นก็ไม่เป็นหรือหรือว่าเราไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเที่ยงไม่ได้กำหนดนะไม่น่าใช่หรอกคือวันพระจะต้องแบบมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรอะอย่างเงี้ยให้เราอะมันจะต้องเข้ามาปะทะอารมณ์เออวันพระเราก็อยากบอกว่าจิตใจผ่องใสใช่ไหมคือจะต้องอันอันอันนี้แล้วก็ทำให้เราอะไม่สามารถที่จะนั่งกินข้าว ตอนเที่ยงได้อะเออมันเป็นทุกทุกพระเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็หิวไปเป็นลมไปตายไปตายในศีลแปดนี่แหละเอา <laughs> แต่ไม่ตายหรอกดกกาแฟเอานะคะเออถ้าจะตายในศีลแปดก็ยอมนะคะตายในความดีเนาะนะคะตายให้เขาจดจำนะเป็นลมตายนะ <laughs> ศีลแปด สวยอืม นะคะทีนี้เราก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นกล้ามเนื้อเราจะมาเพิ่มกล้ามเนื้อทดแทนเมื่อวานที่เราอดข้าวไปนะคะทุกคนอ่ะทีนี้เออระวังโยโย่เอฟเฟกต์นะใครที่ เออแล้วก็ใครที่อยากลดความอ้วนนะทุกคนเมื่อกี้พูดถึงนักอ่า ลูกค้าแล้วก็วนมานี่อีกแล้วอ่ะทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ลูกค้าใหม่นะคะขอบพระคุณมากตื่นเต้นมากเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นอะเป็นคนที่ตื่นเต้นเกินเหตุนิดนิดก็ตื่นเต้นหน่อยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นของคุณก็แบบใจมันสั่นอะแล้วก็แบบมันเอ้ยใจมันตื่นเต้นใจมันเต้นรัวแล้วก็ตัวสั่นแบบเฮ้ยเมื่อวานอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยว้าวมากลูกค้าเอาโปรแบบเอาโปร เอาโปรห้าซองอ่ะแล้วก็กาแฟหนึ่งกล่องอ่ะแล้วทีนี้ลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอนไปนะคะอะไรเงี้ยไม่เย็นไม่เย็นเมื่อวานก็วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาติดตามอ่าคุณปุ๋ยมานานแล้วแต่ยังไม่กล้าเปิดใจปุ้ยเลยบอกว่า เปิดใจเลยค่ะคิดถูกมากที่เปิดใจเพราะว่าเป็นธัญพืช อ๋อธัญพืช อะไรนะโปรตีนพืชเออไม่ใช่ธัญพืชโปรตีนพืชร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเจือปนแม้แต่แคปซูลยังเป็นข้าวเหนียวถามทีนี้ถามว่าเราต้องไปพักตับพักไตไหมไม่ต้องเลยไม่ต้องพักตับนะคะทุกคนไม่มีการทำงานหนักเลยถ้าไตถ้าตับเราจะทำงานหนักคืออาหารที่เรากินเท่านั้นไม่เกี่ยวกับอาหารเสริมเลยอาหารเสริมเราเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเท่านั้นแล้วก็เพิ่มความสดใสเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความแบบ ละมุนละไมละม่อม เออ สะกดทุกสายตาเลยนะ ทุกคนจริงๆ ไม่ได้เข้าไปทำร้ายตับไตไส้พุงเลยนะ สิ่งที่ปุ้ยกินอ่ะ เออ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามาก ขอบขอบคุณจริงๆที่เปิดใจแล้วก็เข้ามาทักปุ้ย แล้วก็เจอปุ้ยใน YouTube คือขอบคุณมากๆ ตื่นเต้นมาก เมื่อวานเต้นทั้งวันเลยนะคะ ศีลแปดเขาห้ามเต้นเมื่อวานก็น่าจะขาดไปเลย ตื่นเต้นลืมตัวว่าตัวเองอยู่ศีลแปด เออ ลูกค้าทักมาเอาโปรนี้โปรนี้โปรนี้พร้อมกาแฟหนึ่งกล่อง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เราก็วิ่งไง เราก็วิ่งมาดูของเลย ลูกค้าบอกว่า พร้อมส่งไหม ถ้าพร้อมส่งเดี๋ยวโอนตอนนี้เลย อ่า แต่ถ้ายังไม่พร้อมส่งเดี๋ยวโอนพรุ่งนี้ ปุ้ยก็เลยไปวิ่งไปหยิบ อ่า อยู่ในรถ ของอยู่ในรถตลอดเวลา standby ไม่ว่าเราจะไปไหนเนี่ย เผื่อลูกค้าทักมาเราแวะส่งให้เลยนะ แวะนัดรับได้เลยนะคะ ไม่เคยเอาของไว้บ้านนะคะ ติดท้ายรถไว้ตลอดนะคะ เผื่อไปไหนมาไหนเนี่ย ลูกค้าสั่งมาปุ๊บ ถึงปั๊บนะคะ เออ ไม่ต้องมารอว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ รอนิดนึง ไม่มีจ้า อยู่ท้ายรถตลอดจ้า เออ นะคะ แล้วก็วิ่งไปถ่ายรูปมาว่า เอ้ย เราพร้อมส่งนะ ลูกค้าก็บอกโอเคค่ะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเย็นนี้ ถ้าเย็นนี้ไม่โอนไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็ ก็คือวันนี้ก็ภาวนาสาธุขอให้โอนมา <laughs> นะคะ เพราะว่าน่าจะด้วยเรื่องติดภารกิจลูกสามคนเนอะ เขาบอกลูกสามคน ทีนี้เราก็ไม่รู้กิจวัตรประจำวันของคุณลูกค้าก็น่าจะยุ่งแหละ เพราะว่าเราลูกสองคนเรายังยุ่งเลย เรายัง เราก็เลยเจียดเวลาที่เราไปยุ่งกับลูกเนี่ยมาไลฟ์สดหน่อยนึง มาสร้างตัวตนนะคะ ใน YouTube ใน Instagram ในเพจนะคะ ซึ่งทุกคนใครมีเพจนะไปไลฟ์สดเลย ซึ่งปุ้ยไม่เคยไลฟ์สดแล้วปุ้ยก็ไม่ได้ยิง ad นะคะ แล้วทีนี้พอปุ้ยเข้าไปไลฟ์สดบ่อยๆ บ่อยๆนะ ไม่ ปกติปุ้ยจะแชร์ ไม่ได้แชร์หรอก ปุ้ยเอา คือปุ้ยไลฟ์สดในเฟซตัวเองใช่ไหม แล้วก็อัปโหลดในแกลเลอรี่ แล้วก็เอาไลฟ์สดเนี่ยไปปล่อยในเฟซ ไอ้ไปปล่อยใน ในไลฟ์สด ซึ่งไม่ค่อยมีคนเข้าถึง ทีนี้เราก็เลยแบบ เฮ้ย เราลองไลฟ์สดใน ในเพจบ้างดีกว่า เออ ทุกคน คนเข้าถึงได้บ่อยขึ้น อาทิตย์หนึ่งก็ สองสาม คนจากที่ว่าเดือนแบบนานๆจะเข้าถึงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามร้อยกว่าคนเองนะคะ ปุ้ยไม่ได้แบบว่า คือคนที่เป็นเพื่อนปุ้ยมาใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้ขอ ไม่ได้เข้าไปขอให้เขาถูกใจเพจนะ ก็คือไลฟ์สดตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบตอนนี้มีติดตามประมาณร้อยสี่คนไม่แน่ใจนะ น่าจะร้อยสี่คนนะคะ ก็ขอบพระคุณทั้งร้อยสี่ล้านคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามจาก YouTube นะคะ จะเป็นยูทูบเบอร์สักวันหนึ่งฉันจะไปไลฟ์สดใน YouTube ทุกคน ทุกคนฉันจะไปไลฟ์สดใน YouTube นะนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ สี่สิบสอง ล้านคนนะคะ พี่กินกาแฟไหมลูก อืมนะคะ แล้วก็อัดอัดโปรตีนก่อนเช้านี้สามแคปซูลเลย เพราะว่าเราต้องไปลุยงานนะคะ เราต้องไปลุยงานที่วิไลวันนี้ไปพร้อมกันแล้วนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้สลับกันแล้วนะ ปกติจะสลับกันคือสิ้นสุดวันนี้ แล้วก็ที่โรงเรียนจะเปิดประมาณสิบสี่เนาะ ที่โรงเรียนจะเปิดประมาณสิบสี่นะคะ สิบสี่มิถุนา วันนี้ก็ไปเคลียร์งานให้ให้อาจารย์ ไปพิมพ์งานสองวันส่งวันจันทร์เอ๊ะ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 สวัสดีค่ะลูกสาว เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ มีลูกทีมเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเปิดบินยี่สิบยี่สิบนะจ๊ะ รออยู่พร้อมส่งมากแม่ อ่า แม่จะ แม่ปุ้ยอยากได้ อยากได้ทุกตัวเลย เดี๋ยวหาเงิน หาเงินเปิดบินทุกตัว สต็อกทุกตัวเลย สต็อกตัวนี้ สต็อกนี่ สต็อกนี่ เดี๋ยวจะหา หาเงินก่อนนะ สต็อกให้หมดเลยนะคะ อะไรที่เป็นของโบต้าพีจะสต็อกให้หมด แต่จะเน้น อ่า จะเน้นเรื่อยๆนะ จะเน้นตัวนี้หนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวจะขายเดือนละร้อยเลยอะ ขายเดือนละร้อยเลย ขายเดือนละร้อยเลย เออ นี่ร้อยกล่อง เดือนละร้อยกล่อง อันนี้เดือนละร้อยซองนะ อันนี้เดือนละร้อยซอง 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 อันนี้เดือนละร้อยขวด อันนี้เดือนละร้อยกล่อง เออ เดี๋ยวตั้งเป้าเดือนละร้อยก่อน พอเราได้ พอเรา พอเราได้เดือนละร้อยปุ๊บ เราจะเอาสองร้อย เราจะ รักเขา กินดีกว่า กินดีกว่า ทุกคน ถ้าจะลดหุ่นนะ ให้ไปลดไขมันนะ อย่าลดกล้ามเนื้อ อืม เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวลูกเรียนเก้าโมง เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินอีก วันนี้ไม่ได้ไปใส่บาตรเพราะว่าตื่นสาย ตื่นสายด้วย ด้วยที่เราเพลีย เราไม่ได้กินข้าว <laughs> เราไปกิน เรากินข้าวมื้อเดียวเมื่อวาน แล้วก็ตั้งใจว่าจะกินเจด้วยนะ แต่ไปซื้อ อ่า น้ำมันทอดมันปลากายมา ลืม ลืมน้องฝันเก่งมากนะคะ เมื่อวานน้องฝันทักมาว่าหนูสบายใจมาก หนูสบายใจในทุกๆเรื่อง หนูเหนื่อยแค่งานเท่านั้น ใช่ทุกคน เอ่อ
เออ
ถ้าเหนื่อยกายอ่ะ มัน มันสู้ได้
ตักน้ำรถให้ป้าหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าเหนื่อยใจอ่ะมันทำให้พลังลบหมดทุกอย่างนะทุกคน
ได้ไหมครับ อ่ะ
คือเหนื่อยกายมันแค่ภายนอก ใช่ไหม ถ้าเหนื่อยกายปุ๊บ เราอ่ะ เราไปนั่งแบบนั่งชิลๆ นั่งแบบปล่อยร่างกายให้อารมณ์
กระถางละ
แบบ
กระถางละสองอันสองกระป๋อง
ปล่อยไปกับ ร้านอ่ะ สมมติเราไปนั่งร้านกาแฟใช่ไหมเราแบบ
กระถางละสองกระบวย
เฮ้ย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย
โอเค
ฉันนั่งแบบดื่มสวยๆอ่ะ เนาะ จริงๆ น้องฝันเราไปนั่ง ไปนั่งจิบกาแฟสวยๆ เพลินๆ
กระถางละสอง
ถ่ายรูป เนี่ย ถามว่าหายเหนื่อยไหม หายเหนื่อย เออ แต่ถ้าเหนื่อยใจนะ ให้คุณหนีไปสุดล่าฟ้าเขียว หนีไปสิ่งที่สถานที่ที่เราชอบที่สุด หนีไปที่มีหิมะ คุณก็ยังเหนื่อยใจอยู่ คุณก็ยังเครียดอยู่นะ แต่ถ้าคุณแค่เหนื่อยกายนะ อยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านแบบ นั่งกระดิกเท้าชิวๆจิบกาแฟเอสพัทคอฟฟี่นั่งดูนก อ่า แสดงบทรักกันโหฟินมีความสุข เหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วจริงป่ะเปิดพัดลมโกกเข้าไปนะเออเปิดพัดลมโกกเข้าไปแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วชีวิตเราจริงๆชีวิตเราอะ
สาวต่างๆอยากกินแม่ตาหน่อยได้ไหม
มันอยู่ที่ใจนะ อะไรที่เหนื่อยก็ทิ้งไว้ ถ้าสมมติว่าเราเหนื่อยที่ทำงาน เราทิ้งความเหนื่อยไว้ที่ทำงานเลย พอเราก้าวขาขวาออกจากที่ทำงานปุ๊บอ่ะฉันทิ้งเธอไว้ตรงนี้นะความเหนื่อยอ่ะอ่ะฉันออกไปฉันเป็นชีวิตของเราแล้ว สวยรวยเก่งมากนะคะ ฉันจะลุยกับโบตาพี <laughs> ขายของขายของ อ่า ฉันจะลุยกับโบตาพี อยากเก็บเอาความเครียดงานกลับติดตัวกลับมาบ้าน บ้านก็คือบ้าน ให้ความสุขกับลูก ให้ความสุขกับตัวเองนะ ให้ให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับลูกนะคะ ให้ความสำคัญกับครอบครัวเราแค่นั้นนะคะ รัก รัก คือแต่เรื่องความรักอะเราอะเข้าไปสอนใครไม่ได้หรอก มันเป็นที่หัวใจของแต่ละคนนะ เออ ได้แต่แค่แค่แนะนำว่า อ่า ให้มองอนาคตว่ามันเป็นยังไง มองระยะยาวอะไรอย่างนี้แค่นั้น เราแนะนำได้แค่นี้นะคะทุกคน ก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวนะ แต่ถ้าเรามาเป็นแบบแม่ลูกกัน เป็นแบบอยู่ในสายเลือดเดียวกันนะ มั่งคั่งร่ำรวยนะ ก็ขออนุญาตเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ยุ่งทุกเรื่องนะ ยุ่งในเรื่องในในแง่ลบแค่นั้น ถ้าสมมติว่ามีพลังลบมาปุ๊บ เข้าไปยุ่งเลยนะ ปุ้ยจะเข้าไปยุ่งเลยนะ ถ้าใครมาเป็นลูกปุ้ยนะ <laughs> ไม่ให้มีพลังลบนะ ถ้ามีพลังลบคือถามหน่อยว่าที่ปุ้ยเข้าไปยุ่งเนี่ย แล้วลูกทีมมีพลังลบ ถามว่าพลังลบมันจะมาถึงปุ้ยไหม ไม่ถึง ไม่ถึงหรอก ไม่เกี่ยวกับปุ้ยด้วย แต่พลังลบเนี่ยจะเข้าไปถาโถมของลูกทีมปุ้ย เพราะฉะนั้นเราไม่อยากเห็นลูกทีมเราอะมีความทุกข์ มีความเครียด อยากให้มีความสุข อยากให้มีเงินล้านเหมือนกัน อยากให้มีเงินล้านเหมือนแม่แอป แม่ตอง แม่ฝนนะคะ ถึงเราจะยังไม่ถึงนะ เรายังไม่ถึงล้านนะ แต่เราก็จะเดินตาม เดินตาม แล้วก็อยากให้ลูกทีมเราอะนะ มีความสุข แล้วก็มีแบบมีเงินไม่ขาดมือ อยากได้รายได้อะเออ เอาวันนี้ฉันอยากไปซื้อ iPad ให้ลูกชาย อ่ะ ฉันเดินไปห้างเลย อยากให้ลูกทีมเป็นแบบนี้ เอาวันนี้ฉันอยากซื้อทองสองบาทจังเลย ฉันเดินไป ฉันขับรถ บี เอ็ม ไปร้านทองเลย ไปห้างเลย เนี่ย อยากให้ลูกทีมเป็นแบบนี้นะคะ โฟกัสให้ถูกจุด แล้วคุณจะรุ่ง อืม นะคะ อีกอย่างหนึ่ง อ๋อ ไม่ท้อ ไม่เหนื่อย ให้ดูบอสวรรณสากับบอสปุ๋ยเป็นตัวอย่างนะ ถ้า เอ่อ คนที่เคยท้องมาก่อนนะค่ะ จะรู้ดีว่าคนท้องจะเหนื่อย เหนื่อยคูณสองเลย เพราะว่าเรามีลูกอยู่ในท้อง เราไหนจะแพ้ท้อง แต่บอสปุ๋ยออกมาไลฟ์สดให้เราฟัง ออกมาออกกำลังกายให้เราดูเห็นไหม ขนาดเรายังไม่ได้แบบ ไม่ได้เหนื่อยเท่าเขาอะ เรายังไลฟ์แค่รอบเดียวเลย ปุ้ยยังไลฟ์แค่รอบเดียวเลยนะคะ ทุกคนสู้ๆนะอ่ะเจ็ดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยว ไปไลฟ์สดต่อในเพจนะคะ แล้วก็อินสตาแกรมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทมาเป็นตัวแทนกันได้นะจ๊ะทุกคน ปุ้ยก็เริ่ม ปุ้ยเริ่ม ที่จะมาสต็อกร้อยซองจาก pre-order มาก่อนนะ โพสคือกินก่อน กินก่อนแหละ แต่ถ้าไม่กินก่อนเราจะไม่รู้หรอกว่าตัวนี้มันจะช่วยอะไรเราบ้าง อืมจะแล้วเราจะตอบโจทย์ลูกค้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าอยากเป็นตัวแทน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ส่งฟรีถึงสิ้นเดือนนี้ แล้วก็เป็นตัวแทนได้เลยนะ แล้วก็พร้อม train มากนะคะ ลุยก็ได้จับเงินล้าน ไม่ลุยก็ได้จับ ห้า บาท สิบ บาทนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อในเพจ